สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 30 สิงหาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านทุกวันทุกคืนนะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีที่สำคัญก็คือขอให้ดวงดี โชคดีเฮงเฮง ดวงแข็งดวงชนะเจ้านะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็ ขอให้ทุกท่าน เป็นแบบนี้รับรองว่าเข้าทุกรอบ ถ้าเกิดดวงเป็นแบบนี้นะเข้าทุกรอบทุกรอบเลยไม่ว่าจะจับเลขอะไรขอให้มาบนมาล่างเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างที่จะมา ชมกันนะครับแทนคำขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยกดติดตามทุกคลิปทุกคลิปกดติดตามครั้งเดียวกดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปนะครับ วันที่ 30 สิงหาคม 2566 ดาวโจนส์ VIP นะครับ 3 4 5 เน้นที่ 3 กับ 5 ฟันธงที่ 5 นะครับ 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 นะครับส่วนชุดวินนะครับ 3 6 7 8 9 0 5 นะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบค่อย จัด ไป ไม่ชนไม่ชอบลุ้นลมนะครับชนชอบค่อยว่ากันนะตามนี้นะครับประมาณนี้ครับ 57ละที่เด่นนะลงท้ายได้เลขคี่ 79นะครับ 3 5 7 9 7 9เด่นนะครับเนี่ยนะเลือกเอาไปเลยประมาณนี้3 5 7 9มาตัวหนึ่งละประมาณนี้ มาตัวหนึ่งแน่นอนครับถ้าจะรูดนะครับรูดที่5นะครับเป็นหลักนะ5เป็นหลักนะครับส่วน3เป็นรองนะครับ4ก็เป็นตัวเลือกนะครับทางเลือกนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะของทุกวันทุกวันช่อง VIP tammada ก็ ไม่ได้ลุ้นหรอกหลับ ไม่หลับเฉยๆนอนเสียงดังลั่นเลย โคกคักโคกคักเลยประมาณนี้ <laughs> นอนโกน <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ร่ำร่ำรวยๆโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ